ครับสำหรับใครที่ใช้ iPhone สิบสอง Pro นะครับ แล้วก็กำลัง ลังเลหรือว่าตัดสินใจในส่วนของการอัปเดตเป็น iOS ยี่สิบหก ตัวนี้ iOS ยี่สิบหก Public Beta นะครับใกล้จะเป็นตัวเต็มก็ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ การใช้งานแอปต่างๆ ก็ smooth ลื่นไหลดีนะครับ แม้ว่าจะไม่เท่าในส่วนของ รุ่นใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ iPhone สิบสอง Pro นะครับ ก็น่าจะงานดีนะครับ การทัชการ สไลด์การเปิดแอปต่างๆ ก็รวดเร็วตอบสนองได้ดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับที่เราใช้เป็นตัว รอมสองร้อยห้าสิบหก นะครับ iPhone สิบสอง Pro นะครับ ใครที่ใช้งานอยู่ก็ลองอัปเดตดูเผื่อบางคนกำลัง สนใจอยากใช้ฟังก์ชันของตัว iOS ยี่สิบหก นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ การใช้งานดีนะครับ การใช้งานแอปต่างๆ ก็ยังตอบสนองได้ดีนะครับ นี่ครับหน้าตาก็ สวยงามน่าใช้ยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัว iOS ยี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวนะครับตัวนี้ยังเป็น Public Beta นะครับ เราจะเตรียมอีกนิดหนึ่งในช่วง ปลายปีนะครับ ก็ลองดูนะครับ